ชุมชนเข้มแข็ง แหล่งรวมธรรมะ พระเกจิดัง สถาบันการเงินดี ทรัพยากรธรรมชาติมากมี วิถีชีวิตพอเพียง ตำบลทุ่งพลาเป็นที่ราบเชิงเขา และเป็นที่ราบลุ่ม มีลำคลองไหลผ่าน กลางหมู่บ้าน ประชากรมีอาชีพทำนา ทำสวน ทำไร่ และการแปรรูปอาหาร นับถือศาสนาพุทธร้อยละ 57.73 นับถือศาสนาอิสลามร้อยละ 42.27 เป็นสังคมพหุวัฒนธรรม แบ่งการปกครองออกเป็น 5 หมู่บ้าน สวัสดีครับ ผมนายสมหมาย ศุกรวัติ เกิดเมื่อวันที่ 26 เดือนพฤษภาคม 2506 ในปีพ.ศ. 2542 ได้รับเลือกตั้งจากชาวบ้านเป็นผู้ใหญ่บ้าน ในปี 2563 ได้รับไว้วางใจจากผู้ใหญ่บ้านเลือกให้เป็นกำนันตำบลทุ่งพลา โดยดำรงตำแหน่งเมื่อวันที่ 30 เมษายน 2563 จนถึงปัจจุบัน และได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มแข็งเสียสละตั้งใจเพื่อชาวตำบลทุ่งพลาครับ ด้านคุณลักษณะจำเพาะบุคคล ข้าพเจ้านายสมหมาย ศุกรวัติ ตำแหน่งกำนันตำบลทุ่งพลา เป็นรองประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอโคกโพธิ์จังหวัดปัตตานี ได้ประพฤติตนเป็นคนที่มีคุณธรรม จริยธรรม อุทิศตนเพื่อส่วนรวม ปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของศาสนา ประพฤติตนอยู่ในความพอดี ไม่ประมาท มีความซื่อสัตย์ในการปฏิบัติหน้าที่ และแก้ไขปัญหาต่างๆของตำบลทุ่งพลา ตามที่ได้รับมอบหมาย โดยใช้ภาวะผู้นำแบบประชาธิปไตย เน้นการมีส่วนร่วมของประชาชน เสริมสร้างความปรองดอง สมานฉันท์ ไม่แตกแยกกันระหว่างไทยพุทธกับมุสลิม มีความเป็นอยู่อย่างพอเพียง ปฏิบัติหน้าที่โดยยึดหลักครองตน ครองคน ครองงาน ตลอดระยะเวลาการปฏิบัติงาน ไม่มีประวัติถูกลงโทษตามมาตรการควบคุม และกำกับดูแลการปฏิบัติหน้าที่ของกำนันผู้ใหญ่บ้านแต่อย่างใด จนเกิดการปฏิบัติงานที่เป็นรูปธรรมดังนี้ การบริหารจัดการของกำนันผู้ใหญ่บ้านโดยการใช้กลไกคณะกรรมการหมู่บ้านเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาตำบลหมู่บ้าน ด้านอำนวยการมีการจัดระบบธุรการและเอกสารต่างๆอย่างเป็นระบบมีการจัดประชุมคณะกรรมการอย่างน้อยเดือนละ1ครั้ง และมีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารที่หอกระจายข่าวของหมู่บ้านเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ ได้รับข้อมูลข่าวสารของทางราชการอย่างทั่วถึง การปกครองและรักษาความสงบเรียบร้อยกับผมในฐานะรองหัวหน้าชุดคุ้มครองตำบลหัวหน้าชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านโดยที่ผ่านมาได้ให้การสนับสนุนทุกด้านเช่นอุปกรณ์ในการปรับฐานชคต.ให้มีความเข้มแข็งปลอดภัย และร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในการตั้งจุดตรวจจุดสกัดดูแลตำบลหมู่บ้านเพื่อป้องกันเหตุร้าย ที่อาจจะเกิดขึ้นโดยใช้แนวทาง1คุ้ม1เขตปลอดเหตุปลอดภัย มีการจัดกิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดร่วมกับกิจกรรมสาธารณประโยชน์และได้ดำเนินการตามมาตรการนโยบายของรัฐบาลในการปราบปรามยาเสพติดมาอย่างต่อเนื่อง และร่วมรณรงค์ให้ประชาชน ในหมู่บ้านร่วมกันต่อต้านยาเสพติดมีการวางแผน มาตรการป้องกันยาเสพติดมิให้แพร่ระบาดเข้ามาในพื้นที่ตำบลทุ่งพลาโดยแนวคิดล้อมรั้วล้อมรักสร้างความรักความเข้าใจทั้งในระดับครอบครัวและชุมชน มีการจัดเวรยามชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหน่วยกำลังในพื้นที่สถานีตำรวจภูธรนาประดู่หน่วยทหารพรานที่ 4310 ชุดคุ้มครองตำบลในการรักษาความปลอดภัยทั้งดูแลรักษาสถานที่ราชการที่สาธารณประโยชน์เช่นรปภ.โรงเรียนรปภ.เส้นทางรถไฟตรวจสอบรักษาความสงบเรียบร้อยจัดตั้งเครือข่ายข่าวสารในการป้องกันเพื่อทำให้ปัญหาอาชญากรรมหรือแหล่งอบายมุขในตำบลหมู่บ้านลดลงจนบังเกิดผลตำบลปลอดเหตุประชาชนปลอดภัย มีการจัดตั้งชุดปฏิบัติการประจำตำบลทุ่งพลาเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติและมีการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุอยู่เป็นประจำเพื่อเตรียมความพร้อมทั้งด้านกำลังพลเครื่องมืออุปกรณ์ให้สามารถใช้ได้ทันเมื่อเกิดสถานการณ์ ด้านแผนพัฒนาหมู่บ้านได้ดำเนินการจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้านโดยผ่านกลไกของประชาชนในหมู่บ้านอย่างแท้จริงโดยประชาชนสามารถแสดงความคิดเห็นในการเสนอแผนงานโครงการต่างๆในหมู่บ้าน ด้านการส่งเสริมเศรษฐกิจส่งเสริมให้ประชาชนปลูกผักสวนครัวเพื่อรับประทานในครัวเรือนและจำหน่ายในตลาดทั้งในและนอกพื้นที่ช่วยให้ครัวเรือนมีรายได้เพิ่มขึ้นส่งเสริมให้ประชาชนในหมู่บ้านมีการร่วมกลุ่มอาชีพเกิดขึ้นเช่นกลุ่มเครื่องแกงสามพลัง กลุ่มผ้ามัดย้อมกลุ่มข้าวหลามไก่กอและ ด้านสังคม สิ่งแวดล้อม สาธารณสุข สนับสนุนกิจกรรม การพัฒนาสตรี เด็ก เยาวชน ผู้สูงอายุ ผู้พิการ และผู้ด้อยโอกาส ส่งเสริมการอนุรักษ์ธรรมชาติ และรักษาทรัพยากรธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม ศิลปะวัฒนธรรม การท่องเที่ยว ได้ร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอโคกโพธิ์ร่วมรณรงค์และส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชน เพื่อถ่ายทอดความรู้ด้านวัฒนธรรม การท่องเที่ยวในตำบลให้กับนักท่องเที่ยว ตามกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้นักท่องเที่ยวลงมือปฏิบัติตามฐานการเรียนรู้ต่างๆในชุมชนและได้ส่งเสริมสนับสนุนการด้านการท่องเที่ยวและสร้างรายได้อย่างยั่งยืน เพื่อให้ชุมชนสามารถพึ่งตนเองได้ จัดหมู่บ้านให้เป็นระเบียบเรียบร้อยถูกสุขลักษณะ และมีการปรับปรุงภูมิทัศน์ตำบลหมู่บ้านให้สวยงาม มีป้ายบอกชื่อตำบล หมู่บ้าน หรือทางเข้าตำบลหมู่บ้าน ในหมู่บ้านมีการพัฒนาสองข้างทางทุกๆเดือน สนับสนุนโครงการไม่ใช้งบประมาณ โครงการหน้าบ้านหน้ามอง โดยมีสำนักงานพัฒนาชุมชนโคกโพจัดภูมิทัศน์บริเวณหน้าบ้านให้สะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย ด้านการศึกษา ศาสนา วัฒนธรรม ส่งเสริมและสนับสนุนการศึกษาแก่เด็ก เยาวชน ผู้ด้อยโอกาส โดยมอบทุนการศึกษาให้นักเรียนในหมู่บ้านที่เรียนดี มีความประพฤติดี แต่ฐานะทางบ้านค่อนข้างยากจน สนับสนุนกิจกรรมทางศาสนา เช่น กิจกรรมประกวดริ้วขบวนเรือพระ กิจกรรมกวนอาสุระประเพณีเดือน10 กิจกรรมต่างๆที่มีอยู่ในตำบลทุ่งพลา ผลการปฏิบัติงานตามนโยบายที่สำคัญของรัฐบาลกระทรวงมหาดไทยและกรมการปกครอง การดำเนินการตามโครงการจิตอาสาพระราชทาน มีการดำเนินกิจกรรมร่วมพลังจิตอาสาในพื้นที่สนับสนุนให้เกิดการร่วมพลังจิตอาสาโดยทางผู้นำในพื้นที่เป็นแกนนำในการจัดกิจกรรมให้จิตอาสาได้ปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง เช่นการจัดกิจกรรมปลูกต้นไม้ กิจกรรมทำความสะอาดแหล่งน้ำ การส่งเสริมวินัยการออมกับกองทุนการออมแห่งชาติในพื้นที่ตำบลทุ่งพลามีการส่งเสริมวินัยการออมกับกองทุนการออมแห่งชาติ การออมผ่านธนาคารหมู่บ้านกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านแม่เงาะเป็นแหล่งเงินทุนที่มีความเข้มแข็งมีระบบการบริหารจัดการที่ดี แก้ไขปัญหาราคาผลผลิตตกต่ำ ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนในพื้นที่มาลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเกษตรแปลงใหญ่ยางพารา ส่งเสริมให้ประชาชนในพื้นที่ปลูกผักยกแคร่โดยสำนักงานเกษตรอำเภอโคกโพธิ์มีการเปิดตลาดนัดเพื่อให้ประชาชนได้นำผลผลิตผักผลไม้ตามฤดูกาลที่มีอยู่ในชุมชนเพื่อแก้ปัญหาผลผลิตทางการเกษตรตกต่ำเช่นเปิดตลาดนัดจำหน่ายสินค้าหน้าวัดช่างให้ตลาดนัดชุมชนบ้านห้วยเงาะ ผลการปฏิบัติงานตามนโยบายของจังหวัดอำเภอกำนันตำบลทุ่งพลาได้ตอบสนองนโยบายเกี่ยวกับมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 และวางแผนการค้นหาผู้ที่ไม่ได้รับวัคซีนโควิด -19 ซึ่งตำบลทุ่งพลาได้บูรณาการการทำงานร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุ่งพลาองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งพลาดำเนินการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยใช้มาตรการ1คุ้ม1ครัวล้อมรั้วป้องกันโควิดเนื่องจากตำบลทุ่งพลาเป็นอีกพื้นที่หนึ่ง ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรค ติดเชื้อโควิด -19 ทำให้ต้องมีมาตรการในการรณรงค์ให้ประชาชนรู้จักวิธีการป้องกันตนเองเพื่อความปลอดภัยทั้งในครอบครัวสังคมโดยตำบลทุ่งพลาได้กำหนดมาตรการในการป้องกันเพื่อลดการแพร่ระบาดในพื้นที่ ตำบลทุ่งพลามีผู้เข้ารับการฉีดวัคซีนแล้วเข็มที่ 1 ได้ร้อยละ 82.44% เข็มที่ 2 ได้ร้อยละ 73.30% มีการจัดตั้งศูนย์กักกันโควิด -19 เพื่อกักกันผู้สัมผัสเสี่ยงสูงโดยใช้อาคารมัสยิดและโรงเรียนซอริยะโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาแห่งแรกของจังหวัดปัตตานีที่อนุญาตให้ใช้เป็นสถานที่กักตัวและมีการจัดตั้งศูนย์พักคอยผู้ติดเชื้อที่อาคารอเนกประสงค์หมู่ 3 และอาคารอเนกประสงค์หมู่ 5 เพื่อดูแลผู้ป่วยและลดอัตราเตียงเต็มในโรงพยาบาลทำให้ผู้ป่วยมีสภาพจิตใจที่ดีขึ้นปัจจุบันตำบลทุ่งพลาสามารถควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ได้ทำให้ตำบลทุ่งพลาเป็นตำบลสีขาวซึ่งไม่มีผู้ติดเชื้อในระยะเวลา 29 วันขึ้นไป การดำเนินการโครงการสภาสันติสุขตำบลเป็นประจำทุกเดือนโดยส่วนราชการต่างๆในตำบล ขับเคลื่อนชุมชนคุณธรรมในตำบลทุ่งพลาร่วมกับวัฒนธรรมอำเภอ วัฒนธรรมจังหวัดได้ทำโครงการบวรออนทัวร์ ส่งเสริมการอ่าน โดยการให้ตำบลทุ่งพลาส่งเสริมให้เยาวชนเข้าถึงการศึกษา ได้ทำการสำรวจเด็กที่ไม่ได้เรียนต่อให้ได้เข้ามาเรียนต่อในระบบ หรือเรียนแบบกศน.ซึ่งมีที่เรียนอยู่ในหมู่บ้านหมุนเวียนกันไป ตั้งแต่หมู่ที่ 5 หมู่ที่ 4 หมู่ที่ 2 ผลการปฏิบัติงานตามอำนาจหน้าที่ของกำนัน ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะเป็นผู้ช่วยเหลือนายอำเภอ ได้ใช้ความรู้ความสามารถทุ่มเทอย่างเต็มที่ในการปฏิบัติภารกิจที่ได้รับมอบหมาย การปฏิบัติงานในหน้าที่เพื่อดูแลช่วยเหลืออำนวยความเป็นธรรม เช่น การไกล่เกลี่ยกรณีข้อพิพาทต่างๆ แก้ปัญหาและอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนในการติดต่อราชการบริการ หน่วยงานต่างๆ ผลงานพิเศษอื่นๆ การพัฒนาตามแนวทางโครงการโกงธนูโมเดล รณรงค์ในการปลูกผักเพื่อความมั่นคงทางอาหาร ทำถังขยะเปียก ทำปุ๋ยหมัก เพื่อทำปุ๋ยใช้ในครัวเรือน ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ แปรรูปการทำสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ เพื่อจะให้จำหน่ายได้ทั่วไป ทำให้ประชาชนสามารถพึ่งพาตนเองได้ ลดการเดินทางไปทำงานนอกพื้นที่
ครับผมนายสมหมาย ศุกรวัติกำนันประจำตำบลทุ่งพลา ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านนายอำเภอ ท่านปลัดอาวุโส หัวหน้าส่วนราชการทุกส่วน และก็ผู้นำท้องถิ่น ผู้นำท้องที่ ผู้นำศาสนา และก็พ่อแม่พี่น้อง ชาวตำบลทุ่งพลาทุกคนที่ให้ความร่วมมือ และก็ช่วยเหลือกับผมมาตลอดขอขอบพระคุณมากครับ